ศพศพไอ้ศพเจ้าเฮียอยู่อยู่ในบ้าน สักหลังนึง
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยขอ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  กูจะไม่มีแต้มแล้วพี่ใช่ไหม
โอ้โหเอาไปเลย เก็บเก็บเก็บไม่มันเก็บไม่ได้เต็ม เฮ้ยมีคนจุด airdrop เซลนี่ไม่ไปแล้วเฮียเซลนี่ไม่ไปแล้วไม่ไปไม่ไปไม่ไป เฮียเราอยู่ไหนดีอะเซลนี่ไปไม่ได้
เอฟ สิบหกว่ะไหนบอก เอฟ สี่ ว่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอโทษที เซลนี่ไปไม่ได้แล้วว่ะไม่ เราอยู่นี่ได้อะเนี่ยอยู่ไปก่อนตรงเนี้ยได้ เดี๋ยวกูเอารถออกมาก่อนเดี๋ยวเฮียรถมันติดกันตอนออกมันระเบิดสัตว์ อ่ะออกไปแล้ว
มันไม่ตุ้ม มันไม่ตรงไม่ตุ้มหรอก
อยู่เนี่ยแหละไอ้เฮียอยู่ไปก่อน smoke เหรอ smoke สองลูกแล้วพอแล้วมั้ง
หาแมทเทพ เอส เอ็ม จี แป๊บนึง
อ้าวเมื่อกี้มีอ่ะแล้วไม่บอกอ่ะกูมีกูแต่กูทิ้งไปน่าจะอยู่บ้านนี้ดู mark กูนะอยู่บ้านนี้ อยู่บ้านนี้เลย บ้านกู mark อ่ะในที่ เอ เอ็ม จี อ่ะ
เทพเลยนะ
เอออยู่อยู่ไม่บ้านนี้ก็บ้านเนี้ยสักหลัง สองหลังเนี้ย มีเลย ตอนแรกกูใช้ ยูซี่อยู่ เบอร์หนึ่งมาหาเราแล้ว กูปิดลำโพงอยู่เปิดลำโพงดิด่าเลยปั๊บ เงียบไม่มี เอาของกูอะ เอาของกูอะ
มึงได้แล้ว
มียานะมียาน้ำไม่หน่อยไหมยาน้ำน้อยว่ะน้อยจริง
กูไม่มี
ตกมีอะไรบ้าง
กูไม่เล่นไม่เล่นอะไรไอ้เหี้ย เอส เอ็ม จี เนี่ย
สองเหรอวะ ไม่เอาอะ <coughs> วงบีบอะบีบไปไหน เออต้องดิกเซเวนี่ดิ มึงว่าลงวงบีบไปข้างล่างไหม
ไม่ติด
ลงล่างเลยไหมแต่ถ้าอยู่ข้างบนชิบหายว่าอยู่ข้างล่างนี่แหละ
บอกแล้วว่า A R S A S
เฮ้ยกู ไม่ไม่ไม่กูจะขับจะขับไปตรงนี้เว้ยแล้วก็ลงมาลูน
S
แล้วอยู่บ้านตรงนี้แถวๆนี้สักหลังไปปะ ไปเลย
ไมโครศูนย์เขียวน้อยอย่างนี้
คนเขียวเยอะ บ้านแถวนี้มีเยอะมีเท่าไหร่ถ้ามีสองร้อยก็พอแล้วไม่ต้องเยอะหรอก กูดูน้ำมันหน่อยนะดูน้ำมันก่อน
แปดสิบ
นิดเดียวเนี่ย เนี่ยคันนี้เยอะคันนี้เยอะ เฮ้ยกูกูไปดูละคันนี้มีหลังคาหน่อยดิเยอะเปล่าคันนี้ในคันนี้เยอะอยู่พอ หลังคาปลอดภัยกว่า ดูหน่อยดิ เฮ้ยสบายเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนไกลเปล่าวะ รับเพื่อนไหม
ไอ้เหี้ย
รับเพื่อนไหม ตอบ
ไปเลย
อ่าโอเค ยังไงก็ทัน ไปถึงเพื่อนมึงกดเลย get in the car ถ้าเพื่อนไม่ขึ้นภายในสิบวิกูกูไม่รอ
ไปตรง ไม่ ไปตรงนี้นะไปตรงนี้แล้วมึงขับอ้อมมานี่พี่
ไปตรงไหนขอขออีกทีขออีกที ได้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 
ขับอ้อมมานี่ กูไม่ไปตรงนี้แน่นอน
ได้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 
กูเห็น flare gun แล้วกูเสียว
โอเคโอเค
เข้าหมู่บ้านนี้ มันถึงจะเป็นทางผ่านเครื่องบินก็ตามอ่ะมันน่าจะไปกันหมดแล้วมั้ง
Get in the car!
กูก็เลยเปลี่ยนสโมกอะไรนะมา skin หมวกมาอีกเดิม
โอ้รถชีวิตแต่น้ำมันเหลือเฟือ
เอ เค แต่งเต็มอะครับ แม็กเทปแม็กเทปเต็มหมด กูเป็นมือถืออะคือกูเป็นมือถือแบบ คนแบบต้นๆเลยที่แบบว่าต้องจับสไน เป็นมือถือที่ไม่จับปืนกลแต่กูจับสไน
เจ้าเจ้าอะไรอ่ะ
คือปืนกลมันปืนกลไม่ใช่แนว
เดี๋ยวนะ
ติด
ไม่ติด
ต้องลงไปคุ้มกันก่อน ต่อเป็น เอ็ม โฟร์ นี่กูบอกเลยโคตรครบอะ
ผมว่าพอผ่านยาร์ดแล้วกูจะดิ่งเข้าไปเลยนะเอาให้ผ่านยาร์ดก่อน ดิ่งคือดิ่งเข้ากลางวงเลย ให้ผ่านยาร์ดก่อน ผ่านยังยังไม่ผ่านขออีกหน่อย
ว่า
พอละไปเฉียงเฉียงเข้าไป มาทั้งทีขับเข้าไปหน่อยก็ได้มั้ง ติดแมนชั่นกูกลัว
ไกลเกิน ไม่ใช่ใกล้เกินดิ เลิกกาย
ไม่มีนะบ้านเนี้ยเดี๋ยวรถจิ๊บ drop ได้มั้ง
แม่งเป็นยังไงล่ะไอ้สัตว์เหี้ยยิงยิงแบบว่ายิง flare gun เล่นแบบโง่ๆแบบพวกกูนี่มันคือโง่ๆแบบฮาๆเว้ยคือยิง flare gun เรียกรถมาเหี้ยโดนรถทับตายกันสี่ตัวเลย ไอ้สัตว์ มันไม่เล่นได้ไหมบ้านเนี้ย
มีคน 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 ไอ้ขวาเนี่ยมีคนเลย เห็นมีเห็นมีวิ่งอยู่
เด้เดี๋ยวเด้ เห็นแล้ว
แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย
ลองจำมีมีมี กระดึบนิดเดียวกูก็ได้ยินอ่ะเอาดิ
ได้ยินเหมือนกัน โอ้โห ไปไหนดีอะ ไปเล่นฝั่งนู้นเลย
กูไม่ต้อง คือไม่ต้องฟังกูก็รู้มั้งไอ้เหี้ยแต่รถจอดขนาดนี้รถพ่อมึงเดิน drop ตรงนี้
ขับป่าไอ้เหี้ยต้องขับ ขับตัดเลยอะ
รถช็อป อยากเล่นบ้านเนี่ย
บ้านปิดหมดเลยเหรอ
อย่า เลย ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ ด้วย จะวิ่งเข้าบ้านโมตัวได้ มึงน้ำมาพอไหว เออเมืองน้ำพร้อมสู้เพราะเมืองน้ำมันนั่นได้ โอเคถ้าสูง โอ้ยแค่มีคนแทรก ต่อยกูเปล่าวิ่งแซงกูอย่างเงี้ย
ลงน้ำเฮ้ยยังไม่ฟาร์มเลยเนี่ย โอเคเล่นได้แล้ว ลองน้ำยังไม่ฟาร์มเลยแต่ของของกูพอแล้ว first aid สองยาน้ำสี่หกเข็มหนึ่งอัน smoke สองลูก
ไปหาบ้านมาจำไปนึง
จะไปหลังไหนเอาหลังที่มันไม่มีน้ำเนี่ยเฮียมันหนียากรู้เปล่า
เอาตรงที่มันมีน้ำเพราะกูจะคานลงน้ำอ่ะ
กูไปเล่นด้วยเอามึงเอาหลังนั้นใช่ไหมกูไปเล่นด้วย ไปเบอร์หนึ่งเขาเล่นไปคนเดียว มึงเอาหลังไหนเลือกเลือกเลยหลังนึง เอาหลังนี้เหรอหลัง
หลังที่
หลังที่มึงอยู่ตรงนี้นะได้กูอยู่ด้วยแต่กูอยู่ อยู่ข้างล่างให้ดักล่างให้ หาบันไดก่อนบันไดอยู่ไหนวะ โอเคกูอยู่ตรงนี้ฮะบันได ได้อยู่ เล่นอีเลเกนก็สนุกนะแต่ความจริงไม่อยากเล่นมิรามาสักตาเดี๋ยวไว้หาเล่นคนเดียวก็ได้คืนนี้ดึกๆยังไงคืนนี้กูว่าปั่นแรงอีกสักอีกสักห้าสิบอะจากคาวคาววีไปคาวอีพีอีกสักห้าสิบปั่นทิ้งไว้ อย่างที่กูปั่นเมื่อคืนอะ ปั่นไม่ใช่เออปั่นปั่นเมื่อคืนถูกแล้วนั่งปั่นอยู่คนเดียวสามตาบวกห้าบวกสามบวกบวกแปด ก็พอใจแล้ว
กูก็เลยไปว่าวันนี้กูวันนี้กูหยุดกูเลยอดอยู่ยาว
ไม่หรอกเอ่อคืนนี้กูว่ากูจะนอนแค่ตีสองตีสาม กูว่ากูจะไป PUBG แล้วก็ Dead by แล้วก็กลับมา PUBG ด้วยเข้าใจอ่ะ Dead by คือ โคเปต้าสักสองชั่วโมงไปสักสองทุ่มถึงสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่าๆกลับมา PUBG ต่อตามนั้น
ตัวใหม่แม่ง perk น่าหีมาก
Killer กูไม่อยากเล่นอ่ะเดี๋ยวกูไปลองเล่นเบิร์กเซอร์เขาบอกว่าแกทำบาร์บีคิวได้น่าลอง
เออใช่เห็นเขาบอกว่าไล่โคกบาร์บีคิวเลย
ใช่ น่าลองน่าลอง
แต่ killer นี่แบบอะไรเฮีย เพื่อนมึงอย่าล้มนะเว้ยเพื่อนล้มนี่แบบ นรกอะ
Killer มันไม่มีข้อเสียคือมันกว่าจะแขวนได้เหนื่อยสัตว์แต่เวลาวิ่งล่ามันสัตว์แม่งล้มไม้แม่งแม่งกูเห็นในโมบิดิกอะแม่งลอยผ่านไม้ไปข้ามไม้ได้โคตรโคตรเท่เฮียโคตรเท่
ไอ้เหี้ย perk ไอ้เหี้ย perk นั่นนะ perk perk สู้ตายเหี้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ วิ่งพีเอวิ่ง
แม่งวิ่งแม่งวิ่งพ่อตายเนี่ยแม่งแล้วแม่งวิ่งเร็วด้วยไอ้เหี้ย แล้วแบบถ้าเพื่อนเราอยู่บนหลังมันนะ
เอ้า มึงไปไหนอะกูจะอยู่บ้านนี้งั้นกูอยู่บ้านนี้กูไม่ขยับแล้วนะ
โอ้
หึ
สัตว์ใครเปิดแบบวะเนี่ย
เปิดจุดเลยเหรอแล้วแต่มึงเพื่อนยี่สิบคนกูว่ากูไม่ติดลบแล้วบวกสักห้ากูว่าพอใจไม่เยอะหรอก นั่นยังไงก็ได้อย่าให้ติดลบไปไอ้เหี้ยได้หมดอะบวกหนึ่งบวกสองกูก็เอาอะแต่มันไม่ชื่นใจอะเล่นทั้งทีสักบวกสักห้าก็ยังดีไม่ต้องสิบก็ได้แค่ห้ากูก็พอใจแล้ว วงสวย
เตรียมตัวเราได้เข้าไปแน่
ต้องขับรถนะเว้ย ถ้าสมมติว่าบงบีบไปทางรถฮอกขับแต่ถ้าบีบอยู่มึงดูบีบตรงนี้วิ่งไปบีบตรงเนี้ยวิ่งไปแต่ถ้าบีบไปเนี่ยขับรถไปตามนั้น เดี๋ยวรถเดี๋ยวกลัวรถให้เดี๋ยวรอวงก่อน กูล็อกบันไดไปไปไป ใคร
ไปนอนบนบ้าน
ใครเข้ามากูยิงหมดเลยไอ้เหี้ย เอ เค สองแม็กกูอะเจ็ดสิบนัดอะสี่สิบสามสิบ มันน่าจะมีปืนนะเนี่ย M M สามสี่เก้าอะใส่กระสุนทอง ทองร้อยนัดอะกูว่ามันไอ้เหี้ย น่าจะมี M หนึ่ง M หนึ่ง M หนึ่งสามสี่เนาะ M หนึ่งสามสี่กระสุนปืนสองร้อยห้าสิบนัดอะแต่ว่า damage น้อยมากใช้กระสุนทอง damage น้อยสัตว์
แต่อัดรถได้
เออ เอ็ม หนึ่งสามสี่กูชอบ เหมือนในเหมือนในอ่าเกมอะไรวะไอ Free Fire อ่ะ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ปืน airdrop ด้วย
แล้วพีเก้าศูนย์นะ
พี เก้าศูนย์ปืนเฮียอะไร พี เก้าศูนย์
มันเป็นปืนเป็นปืนกลเบาอ่ะ
กูขอดูวงหน่อย ว่าเดี๋ยวกูจะฉีกเข็มฉีดยาเลยมีสองอันเอาสักอันไหม
เอามา
กูว่าอยู่เจมอะไร อ่ะฉีดยาไปอันหนึ่งไป โอ้โหโล่งโล่งขึ้นเยอะเลยไอ้เหี้ย
ล็อกมา
ปืนเอ็ดกูสองอันเองไงเดี๋ยวก็พอแหละ
แต่งได้มีเจ็ด
เจ็ดเอามา เอามาแล้วแต่มึงอ่ะอัตราอัตราเอามาสองมา อัตรา นั่นแหละ คอมเพลนเหรอไม่เอามีเก็บเสียงอันนึงไม่เอาเก็บคืนไป
ไม่ใช้
กูไม่ใช้เออ อย่างที่กูบอกนะถ้าบีบใกล้เดิมบีบไกลขับรถวิ่งไม่ได้วิ่งกูว่าตายเหี้ย เผลอๆเราอะมาได้แค่นี้
โอ้โห
ใครจะขับรถมึงหรือกูถ้ากูขับกูยิงได้ถ้ามึงเฮ้ยถ้าถ้ามึงขับกูยิงได้ แล้วแต่เลยได้หมดอะ
ไงกูก็ขับ
เหมือนเหมือนเมื่อกี้กูกูยิงได้กูยิงแม่งกระโดดกระโดดหนีกูไอ้เหี้ยยิงไม่หมดแม็กนึงเหมือนแบบไม่โดน
กูยิงหมดแม็กกูยังไม่โดนสักนัดเลยกูโดนอยู่สองนัด
กูโดนเหมือนโหถ้าไม่โดนจริง กูงงอะเหมือนเหมือนมึงดีเลยอะมึงตายช้ามากไอ้เหี้ย อืม
สวยเกิน
อืมไปเล่นไปเล่นข้างหน้า ค่อยๆกระดึ๊บไปไปก่อนไปให้
นอนใต้น้ำนะ
แอนดรอปตก ไม่เป็นไรบ้านนี้ได้
นี่
บ้านนี้ได้ อะไรวะ ขึ้นขึ้นตรงไหนวะบ้านเนี้ย
มันรู้แล้วว่าเราอยู่เมือง
ไม่เป็นไร หรือว่ารู้ไป เห็นละสองตัว สามตัวเดี๋ยวมันชาร์จกันว่ะสี่ห้าหกหกตัวได้ไงมันชาร์จกันแล้ว
นี่ ยากจริง
กูย้ายกูย้ายบ้าน
ยากด้วยเหรอวะ
อยู่บ้านนี้แทน บ้านนั้นมันสามเมตรไง
เหลือแค่ต้อนรับอะ
ขอให้วงบีบมาใกล้เราบีบตรงถนนก็ได้แต่ถ้าบีบไปบ้านนั้นเราคงมาได้แค่เนี้ย หืม ไม่เห็นไอตัวเก็บเสียงไม่เห็น ไหนวะ นี่คือความมึงยังไม่เห็นเลยเฮียไหนวะตัวเก็บเสียง ข้างหลังไม่น่ามีเว้ยมั่นใจว่าไม่มีอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละสิบประตูเนี่ย แตกหนึ่งซ้ำครับซ้ำวันวันโอเคสวยตายหนึ่ง ตายสอง มันเชียร์เขาตายไอ้เหี้ย เหมือนเหมือนว่าถ้ารีแรงอีกรอบนึงกูคงไม่มีเวลาเก็บแรงกูต้องนั่งเล่นเล่นแบบมันๆเหมือนไอ้กินอ่ะ มันมันหยดไอ้เหี้ยหลุด หลุดหลุดไหนอะเพื่อนข้างบน
ตรงสะพานมี ใต้สะพานเลย
โอเคโอเค
วันโอเคตายวง
เนี่ยตัวนั้นกูเห็นแต่ตัวที่เก็บเสียงอะไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างบ้านอยู่ตรงหิน
เออไม่เห็น
อยู่โคนเนินหิน
เออกูไม่เห็นไงกูเห็นแล้วกูจะบอก
ไม่เดา เดาเลย วงอยู่ประมาณ
โอ้มาได้แค่นี้มั้ง เราอะ
ต้องสู้ที่ถึง สู้ให้ถึงที่สุดไว้
ไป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  กินยาน้ำแป๊บ การแยกแล้วกัน
เข้ามาได้นอน
กูจะยิงหนึ่งตัวแล้วกูจะซ้ำมันด้วยนะกูตายวงตามนั้นเลยกูกูกะไว้แค่นี้กูตายวง
ยอมตายวง
เห็นละเห็นละเห็นละ ดาดฟ้าชั้นสามหนึ่งตัวยิงใครวะน่ะ
ข้างๆ
ข้างๆไหนวะมองไม่เห็น อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ อยู่อยู่อยู่ในบ้านตวง สวย กูชิดนะ มีคนหน้ากู
ยิงได้คือยิงนะ เบอร์หนึ่งวิ่งดิดึงให้ ให้ถึง
หน้ากูสามตัวเลย ถ้ามันโหกูยิงกูจะซ้ำให้กูยิงมันหนึ่งตัวแล้วซ้ำแม่งเลย กูเอาแค่นี้พอ
ดูสโมกก่อนนะดูสโมกหน่อย
ได้ได้ได้ อืมไปแล้วรอสมกขึ้นรอไม่รอแล้วแต่มึงเลย
ไม่ดูสโมกไม่ใช่สโมก
เอาเหรอ อยู่ในบ้านเหลืองอะสองหนึ่งตัวหน้ากูสองตัวไอ้เหี้ยเนี่ยสองตัวเลยที่เหลือไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเหรอ เฮียไม่มีมันไปไหนทีเนี้ยไอสัตว์ เบอร์หนึ่งวิ่งเข้าไปเลยอ่ะไม่มีเหรอวะกูเห็นเมื่อกี้สองตัว ในเนี้ยในเนี้ย กูเห็นมีอะไรที่อย่างนอนอยู่ซ้ายมือเราด้วย นอนอยู่ทิศเนี้ย
Enemies ahead!
นอนอยู่ทิศเนี้ยตัวง กูไม่แน่ใจว่านอนอยู่หรือเปล่า ดีไปเป็ดครับ เดี๋ยวก็รู้ไอ้เหี้ยวงบีบไอ้ตัวซ้ายต้องวิ่งกูว่ามีตัวซ้ายตัวหนึ่งกูเห็นแบบแบบ ไม่มั่นใจ แต่ไอ้เหี้ยข้างบนนะสามตัวเราสามเป็นหกอีกสามตัวอยู่ไหน
Enemies ahead!
อ่ะนั่นเหรอโอเค รอวงก็ได้ นั่นน่ะใช่ปะทุกคนเห็นปะไอ้เหี้ยนั่นมันอะไรดำๆมันคนหรืออะไรนอนอยู่นะ บีบแล้วเว้ย
ฟังเสียงยิง
ต้องมามันต้องมาไอ้เหี้ยต้องมาบีบแล้ววิ่งไหมล่ะ ไม่มีเหรอ ไม่มีว่ะไม่มีที่อะไรวิ่งเลย โอเคซ้ายไม่มีซ้ายเคลียร์ เดี๋ยวข้างบนเลยเหี้ย
ขวา
ซ้ายเคลียร์ซ้ายไม่มีกูดูอยู่
ปล่อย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  ตามได้ปะ
ทำแล้ว
ชูเอง
ไม่ไม่ เอาเอาเอาไปไป
ชู พี่ยิงแม่นกว่าผม
สมมติปิดซ้ายให้
สงสาร มีปั๊มยาเดี๋ยวก่อนโอเคได้อยู่ ทันอยู่ เม็ดคิดเลยเพื่อน พี่ระวัง มอง เจน
ชั้นสองตัวหนึ่งสองตัวเลย
ตาย เหลือหนึ่งตัว
ชุบเพื่อนขึ้นมาดิกูดูให้ชุบเพื่อนขึ้นมาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เฮียเจ็บมาก ชกขึ้นมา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 ได้ใช่ได้ บันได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  ชุบดิ เพื่อนได้แล้วชุบดิ เอาชัวร์ๆเลย ให้เพื่อนขึ้นไปให้เพื่อนขึ้นไป
พี่เราจะวิ่งขึ้นไป
ได้ได้ได้
ปั๊มยาให้เต็มนะ
ไปไปวิ่งขึ้นไป สวยเนี่ยแหละ
โอ้ยสัตว์
เอาชัวร์ๆเลยเพราะว่าถ้าขึ้นไปเลยเดี๋ยวแม่งพลาดอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียกระโดดมาข้างหลังกูอย่างนี้กูก็ยิงฟรีดิแล้วอะไรอ่ะ มันจะยิงเพื่อนกูกูอัดหลังแม่งเต็มที่เลย บวกยี่สิบเก้าอ่ะ
บวกยี่สิบ